นำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อรับการประเมินและให้คำปรึกษาแนะนำการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด ขอนำเรียนคณะกรรมการการประเมิน ดร.สิทธิพล พหลทัพ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ท่านผู้อำนวยการสมเกียรติหาแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนแวงน้อยศึกษาท่านรองผู้อำนวยการนิรันดร์กระพีแดง อดีตรองผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการโรงเรียนขามแก่นนคร คณะกรรมการการประเมินที่เคารพทุกท่านครับ กระผมนาย Sathapon Chaisri รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝางวิทยายน ผู้รับการประเมิน ขออนุญาตนำเรียนประวัติเบื้องต้นดังนี้ครับ ผมเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุ สามสิบหก ปี วุฒิการศึกษาปริญญาตรี วิชาคณิตศาสตร์ศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ปริญญาโทสาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาระดับปริญญาเอก สาขาวิชาเทคโนโลยีการศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่น ประวัติการทำงาน บรรจุเข้ารับราชการในตำแหน่งครูผู้ช่วยที่โรงเรียนท่านผู้หญิงจันทิมาพึ่งบารมี สพมเขต ยี่สิบสาม จังหวัดสกลนคร ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยสอง สพมเขต ยี่สิบห้า ครูชำนาญการและครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน สพมเขต ยี่สิบห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนฝางวิทยายน อำนวยการโดยว่าที่ร้อยตรีพิจิตรราชบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนฝางวิทยายน โรงเรียนฝางวิทยายนมีจำนวนครูและบุคลากรจำนวน สี่สิบหก คน ด้วยการนำของท่านผู้อำนวยการได้ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนฝางวิทยายน โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการต้นฝางโมเดล ใช้ในการบริหารจัดการทั้ง สี่ กลุ่มงาน ซึ่งตัวกระผมเองรับผิดชอบบริหารงานในกลุ่มบริหารงานวิชาการเป็นสำคัญครับ กลุ่มบริหารงานวิชาการโรงเรียนฝางวิทยายน บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยโครงการต่างๆ มีการพัฒนาครูและนักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ จัดแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวัดผลประเมินผลด้วยเครื่องมือที่เป็นมาตรฐาน มีวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย มีการจัดระบบนิเทศกำกับติดตามประเมิน และรายงานผลการดำเนินงานที่ชัดเจนพร้อมกันนั้นยังได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนา ห้า กลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และภาษาอังกฤษ ด้านการบริหารงบประมาณ ได้จัดกิจกรรมผ้าป่าสามัคคีโรงเรียนฝางวิทยายน เพื่อระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ร่วมกับท่านผู้อำนวยการพัฒนาบริหารงานบุคคลให้มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด ผลจากการประเมินตนเอง ผู้บริหารและครูได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการและความสนใจของตนเอง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยด้านการบริหารงานทั่วไป มีการดำเนินการที่เป็นมาตรฐานดังนี้ มีการจัดทำแผนดำเนินการปรับปรุงพัฒนาอาคารสถานที่ ให้ได้ใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมมีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชนอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการที่มีคุณภาพ ในตัวชี้วัดที่ สอง การดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนฝางวิทยายนจัดโครงการพัฒนาครู ในการสร้างระบบบทเรียนออนไลน์หรือ e-learning ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีการรับสมัครนักเรียนออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดำเนินตามนโยบายของสพฐเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ด้วยความเข้มงวด ตัวชี้วัดที่ สาม สถานศึกษามีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ โดยโรงเรียนฝางวิทยายน บริหารงานบุคคล งานวิชาการ งบประมาณ และการบริหารงานทั่วไปของสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จึงมีผลงานที่บรรลุเป้าหมาย ประสบความสำเร็จตามภารกิจและเป็นแบบอย่างได้ ผลการประเมินภายนอกภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า โรงเรียนฝางวิทยายนได้รับการประเมินภายนอกจากสมส ระดับดีทุกมาตรฐาน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนฝางวิทยายน เลื่อนชั้นจากโรงเรียนขนาดกลางเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ด้วยจำนวนนักเรียน เจ็ดร้อยสี่สิบหก คน จากจำนวนนักเรียน หกร้อยเก้าสิบเอ็ด คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตัวชี้วัดที่ สี่ ประชากรในวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น และมีความรู้พื้นฐานในการประกอบอาชีพ ด้วยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม อัตราการศึกษาต่ออยู่ในระดับที่สูง เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส และเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมเต็มตามศักยภาพ และในตัวชี้วัดที่ ห้า สถานศึกษามีผลงานเชิงประจักษ์ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ว่าที่ร้อยตรีพิจิตรราชบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนฝางวิทยายน ได้รับรางวัลโล่เชิดชูเกียรติ การปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล และนิเทศการศึกษา โรงเรียนฝางวิทยายน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หน่วยงานภาคีเครือข่ายภาครัฐดีเด่นโดยทั้งสองรางวัลนี้ได้รับมอบจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ณ หอประชุม สอง โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และทั้งหมดนี้คือผลการปฏิบัติงาน ผมนาย Sathapon Chaisri รองผู้อำนวยการโรงเรียนฝางวิทยายน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอขอบพระคุณครับ